อ้าวอ้าวอ้าว
เจนอย่าเก่งนะ
หนึ่ง สองสาม อ่ะเอาอีกอีกหนึ่งสองสาม ไม่พร้อมหนึ่งสองสาม ไม่ได้ยินหูไม่ดีหนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่ง ไอบีมาไอบียังไม่ได้มาเลย รู้รู้ป่ะเสียงเข้าไปในนี้หมด หนึ่งสองสาม
พระบอกกูจะจำวัด
เอาเอาอีกหนึ่งสองสาม ครั้งสุดท้าย หนึ่ง
เดี๋ยวมันแตกขี้แตกแล้วเนี่ย
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสาม เอาบอกลา เอาเอาสิ ใครพูด มาทำบุญอะไรก็พูดไปสิรู้เปล่าพี่พูดนะมันเข้าไปในนี้หมดแล้วอ่ะไอ้มอนเอา ไอ้จินเอา
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
อ่ะ
ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมาก วันนี้ แค่มาทำบุญนะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดมะเฟือง
อ่า อ่า
มะไฟ
อ่า
บี บี
อ่า
ไหนวะ มะเฟือง
รายงานตัวด้วยรายงานตัวด้วย
พี่ดา จุ๊บแจง
บีอ่ะ
จุ๊บแจงเป็นตุบุรี
อ่าอ่าอะไรอีก
และต่อไปเราจะไปเที่ยว
อ่า
ไปไหว้พระ คนไหนเข้าวัดไม่ได้รอข้างนอก นะคะโอเคบ๊ายบายค่ะ
ไปวัดไหนบอกก่อน
วัดอะไรอ่ะวัดลิงหก
ไม่ วัดชัยโย วัดชัยโย
วัดชัยโยหอยคิ้วค่ะไปแล้วค่ะ
แล้ววัดมันน้อยจากที่ อ่ะอ้อนลาหน่อย
ลาแล้ว
นางแบบสวย
หมด อาย